ครับรับชม พระพุทธรูปกันต่อฮะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใน พระมหาเจดีย์ พุทธคยานะ โอ้ของโบราณเยอะเลยนะเนี่ย สวยอยู่ข้างใน เซียนพระน่าจะชอบนะฮะเดี๋ยวลุงแดงค่อย เก็บภาพให้ได้รับชมกันให้ครบถ้วนนะ สวยงามครับ เยอะเลยครับ รอบสามด้านเลยนะเนี่ย พระพุทธรูปปางต่างๆ